สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้อีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเจ้าทหารแมวรับจ้างนะครับทหารแมวรับจ้างหลายๆคน น่าจะรู้จักดีอยู่แล้วล่ะ แต่คลิปนี้ทำมาเพื่ออสำหรับ ผู้ที่เพิ่ง อยากมาลองเล่นดูสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับ อาจจะงงๆว่า เอ้ยทหารแมวไปจ้างที่ไหนพี่ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผม ก็มาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้ทหารแมวนะครับ ต้องบอกว่าทหารแมวเนี่ย จะใช้ในสำหรับการ เป็น ตัวช่วยเรานะครับ ช่วยเราในการเล่นนะครับผมก็คือทหารแมวในเกมนะตอนนี้จะมีอยู่สี่ตัวสี่ประเภทนะครับผม ซึ่งจริงๆมันสามประเภทแหละ แต่สี่ตัวเนี่ยก็คือจะมีการมีตัวที่โจมตีระยะไกลสองตัวนะครับ ก็คือเป็นตัวช่วยโจมตีนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยจริงๆจะมีอยู่สามประเภทก็คือ ทหารแมวที่ ผมแบ่งประเภทเองเลยนะ ก็คือหนึ่งทหารแมวช่วยโจมตี สองก็คือเติมเลือดให้เราก็เป็น support นะครับผม แล้วก็ ช่วยแท้งก็คือช่วยรับ damage แทนเรา อีกตัวหนึ่งก็จริงๆก็ support เหมือนกันแหละนะ หรือจะเรียกแท้งก็ได้ก็คือจะมีสามประเภทสี่ตัวณตอนนี้ที่ มีอยู่ในเกมนะครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันก่อนว่าทหารแมว เราจะไปจ้างที่ไหนยังไงพี่แต่ละตัวเป็นยังไงอ่ะเรามาไล่ดูกันเลย ตัวแรกที่ทุกคนต้องเจอนะครับผม คือต้องได้คุยแหละ ต้องเคยเห็นแหละ นั่นก็คือเจ้าโปนะครับผม พี โอ นะครับ พี โอ โปนี่แหละ แล้วแต่จะอ่านเลย เจ้าแมวตัวนี้นะครับ ดูรายละเอียดก่อน เป็นแมวประเภท Hunter นะครับ เพศชายก็คือความสามารถก็คือ อย่างที่เห็นนะครับ พลังคลื่นแมว พี โอ สะสมค่า strength นะหลังจากสะสมพลังเสร็จสร้าง damage ลดความเร็วของเป้าหมายนะครับผม เท่ากับว่าเจ้าแมวตัวเนี้ยนะครับผมจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ก็คือปล่อยคลื่นพลังไปโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็ลดความเร็วให้ด้วยนะครับผมก็คือลดความเร็วเป้าหมายให้เราด้วยนะครับผม เจ้าแมวโปนี่นะครับผมเรียกเจ้าโปแล้วกัน เรียกสั้นๆง่ายๆดีก็คือสามารถจ้างได้ที่เมืองพอนเทล่าก็คือ เอ่อเมืองหลวง ของเกมนั่นเองนะครับผม ซึ่งจะอยู่ใน เจ้าโปนี่เราสามารถที่จะมาทำ quest นะครับผมแล้วก็ จ้างนะครับให้ไปกับเราได้โดยที่จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมเพราะว่าผมได้จ้างไว้แล้วมันก็เลยหายไป นะครับ ก็จะอยู่บริเวณ บริเวณอ่ะผมให้ดูก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือแถวบริเวณกลางเมืองด้านซ้ายนั่นเอง อยู่ใกล้ๆกับตลาดกลางนะครับ ในส่วนนี้ โอเค ต่อไปอ๋อลืมบอกไปว่า ค่าจ้างของเจ้าโปนั้นนะครับผมเนี่ยเจ้าโปเดินวิ่งลุกๆๆของผมเนี่ยเลือดใกล้จะเลือดใกล้จะหมดละ ก็คือสามารถ ไม่ใช่สามารถสิค่าจ้างก็คือจะอยู่ที่วันละ หนึ่งหมื่น เซนนีนะครับผมแต่ถ้าเราจ้างรายอาทิตย์ก็จะถูกลงก็คือจะเสียอยู่ที่หนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันจะเสียอยู่ที่ หกหมื่น เซนนี นั่นเองนะครับผม โอเคตัวต่อไปที่เราจะพาไปดูกันนะครับตามไปดูกันเลย ตัวต่อมานะครับมาที่เมืองอิสลูดนะครับผมเมืองอิสลูดเมืองท่าเรือนะครับผมซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับเมืองพอนเทล่านั่นแหละลงจากพอนเทล่ามา เอ่อหนึ่ง map แล้วก็ไปทางด้านขวาอีกหนึ่ง map ก็จะมาเจอเมืองอิสลูดนั่นเองนะครับผมอิสลูดตัวต่อมาสำหรับเจ้าแมวที่เราจะมานำเสนอกันคือเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้โกโลนะครับผมตัวชื่อโกโล G O R O โกโล นะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับความสามารถพิเศษของมันคือเป็นแมวสายสนับสนุนนะครับมีความสามารถในการฮิวเรานั่นเองนะครับไม่ได้ช่วยโจมตีนะก็คือจะเดินเดินตามเราไปแล้วก็เมื่อเราพลังลดมันก็จะปาซูชิใส่เราเป็นการเพิ่มพลังให้เรานะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เราสามารถมา ทำ quest ปลดล็อกได้ตอนเลเวลยี่สิบห้านะครับผมซึ่ง quest ก็รู้สึกจะให้ส่ง เอ่อจิโรปี้ สามอันนะ ถ้าจำไม่ผิดลองทำ quest ดูแล้วกัน quest ไม่ยากครับ quest แค่เดินไปเดินมาเอาของที่เราได้จากการตี monster ปกติอยู่แล้วเนี่ยมาทำ quest แค่นั้นเองผมจำไม่ได้แล้วว่ามันต้องทำไงบ้างนะ ค่าจ้างส่วนค่าจ้างนะครับผมอย่างที่ได้บอกไว้ค่าจ้างของเจ้า โกโลนั้นจะแพงกว่าเจ้าตัวแรกตัวโปเจ้าโปหน่อยนิดหน่อยนะครับผมก็คือหนึ่งวันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเซนนีนะครับผม ส่วนหนึ่ง เจ็ดวันเนี่ย ส่วนเจ็ดวันจ้างเจ็ดวันเนี่ยก็จะถูกลงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ เนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน เซนนีนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างฮิตนะครับในช่วงแรกๆเพราะว่าก็คือเหมือนกับว่าเรา เอ่อก็จะมีตัวมาคอยฮิวเราให้ฟรีๆนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัว โกโลนะครับผมโอเคต่อไป ตัวต่อไปนะครับสำหรับตัวที่สองตัวที่สามและตัวที่สี่นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันคือตัวไหนนะครับผม โอเคครับสำหรับเจ้าตัวที่สามนะครับเจ้าแมวตัวที่สามและแมวตัวที่สี่ทั้งสองตัวนี้อยู่ในเมืองเดียวกันนั่นคือเมืองกิฟเฟนนะครับผมเมืองกิฟเฟนก็แน่นอนนะครับใครยังไม่เคยไปก็คือดูในแผนที่จากเมืองพอนเทล่านะครับมาทางด้านซ้ายของเมืองพอนเทล่าออกมาสอง map ก็จะถึงกิฟเฟนแล้วนะครับผมซึ่งเจ้าแมวสองตัวนี้จะอยู่ในเมืองกิฟเฟนอยู่ใกล้ๆกันเลยอยู่สองตัวก็คือจะอยู่ทางด้าน ด้านล่างขวานะครับผมของเมืองนะครับผมซึ่งจะยืนอยู่ใกล้ๆกับร้านขายของเล่นมหัศจรรย์นะครับจะยืนอยู่สองตัวตัวติดกันเลยแต่ผมจ้างมาแล้วตัวหนึ่งมันก็เลยเหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันตัวที่สามก่อนนะครับผมก็คือเจ้า วาซาวูนะครับผมเรียกมันว่าวาซาวูนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้วาซาวูนะครับผมเจ้าตัวนี้ดียังไงเจ้าตัวนี้วาซาวูเป็นเป็นสายป้องกันนะครับผมก็คือ มันจะรับ damage แทนเราทั้งหมดเลยนะครับผมจนกว่าตัวมันจะตายนั่นแหละนะครับผมก็คือมันจะวิ่งเข้าโดนตีแทนเรานั่นเอง แต่มันจะไม่ช่วยเราตีนะคือมันจะไปยืนเฉยๆนะวิ่งชนให้เราแค่นั้นเอง เจ้าตัวนี้นะครับผม เช่นเดียวกันเราก็ปลดล็อกได้ตอนเลเวลยี่สิบห้ามาทำ quest ง่ายๆครับก็คือเหมือนกับว่าแค่หาของมาส่งให้ซึ่งอย่างที่บอกว่าคือเป็น item นะเป็น item ในเกมเท่านั้นเองนะครับผมไม่หาไม่ยากด้วยตกจาก monster ทั่วๆไปด้วย ไม่ยากมาปลดล็อกแล้วก็จ้างได้นะครับผมเช่นกันซึ่งเจ้าวาซาวูเนี่ย มีอัตราการว่าจ้างเนี่ยเท่ากับเจ้าตัวโกโลนะครับก็คือ สัปดาห์ละ หมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพัน เซนนีนะครับผม ส่วนเจ็ดวันนั่นก็คือ เจ็ดหมื่นสองพัน เซนนีเหมือนเจ้าโกโลเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตัวนี้ ก็สำหรับจะเป็นตัวที่ สาย priest นะครับผมต้องมาสาย priest สาย สายพวกนี้จะนิ นิยมนะครับมาจ้างไว้นะครับผม โอเคตัวต่อมานะครับตัวสุดท้ายสำหรับในเกมนี้ตอนนี้ณตอนนี้นะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นะครับเมซ่านะครับเมซ่าเจ้าตัวเมซ่านะครับเมซ่านะครับเป็นอาชีพสาย magic นะครับผมก็คือสาย mage นะครับโจมตี โจมตีระยะไกลนะครับผมโจมตี นี่นะครับตามคำอธิบาย นะครับผมเป็นเป็นแมวที่โจมตีระยะไกล แล้วก็โจมตีด้วยเวทนะครับผมซึ่งวันล็อกตอนเลเวลยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะอยู่ใกล้ๆกัน เจ้าตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมในการช่วยตีนั่นแหละนะครับผมนะครับผมแล้วก็ถ้านะครับนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยอาชีพเล่นอาชีพ Lord Knight นะครับถ้าถาม ถามว่า แล้วเริ่มแรกเลยเราควรจะจ้างแมว จ้างแมว แมวทหารแมวเนี่ยรับจ้างเนี่ยเราควรจะจ้างตัวไหนมาเล่นดีมันอยู่ที่สายอาชีพของเรานะครับต้องบอกก่อนว่าสายอาชีพของเรา ว่าเราเล่นอาชีพไหนนะครับเล่นอาชีพไหน ถ้าเราเล่นอาชีพอย่าง priest แรกๆโจมตียากหรือ เออเราเล่น priest สาย sup สายอะไรก็แล้วแต่หรือว่าสาย turn อะไรก็แล้วแต่ โจมตียากตายง่ายนะครับก็เอาเจ้าวาซาวูนะครับวาซาวูนี่มาช่วยแทงแทนเราก็ดีนะครับหรือจะเป็นเจ้าโกโล คอยฮิวให้เราก็ได้สำหรับ ตัวที่ค่อนข้างบางอย่าง Assassin นะครับ ก็แต่โจมตีหนักระยะประชิดนะ ก็จะได้ช่วยฮิวให้เรานะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ย เป็นอาชีพ Knight เริ่มเล่น Knight มาก็ค่อนข้างที่จะ มีความถึกอยู่พอสมควรนะครับผมผมก็เลยจ้างในส่วนแรกเลย ผมจะจ้างในส่วนของเจ้าเมซ่ามาก่อนนะครับ เพราะเมซ่าเป็นการโจมตีแบบเวทแล้วจะโจมตีแรงกว่าโปนะครับผม เพราะว่าโปเป็นตัว hunter โจมตีระยะไกลเหมือนกันนะครับผม แต่ด้วยที่มันใช้ในส่วนของ strength นะครับผม strength นั่นหมายความว่ามันหักลบกับ defense defense ของ monster นะครับผม ซึ่งในเกมเนี่ย defense กับ M defense เนี่ย defense ส่วนใหญ่จะเยอะกว่า M defense ฉะนั้นเนี่ย เอาตัวที่โจมตีด้วยเวทมาโจมตีจะได้ base damage ที่แรงกว่านะครับถ้าตอนแรกเราจ้างทหาร แมวทหารตัวแรกมา แนะนำว่าว่าเป็นเมซ่ามาช่วยยิงจะดีกว่าเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า เจ้าเมซ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะให้ดูเนี่ยเดินวิ่งตามนะครับ ถือล่มนี่คือเจ้าเมซ่า แล้วก็จะมีคนถามว่าอ่ะแล้วทำไมพี่ได้เช่าได้สองตัวล่ะ ก็คือถ้าเริ่มแรก เอ่อจะเราจะเช่าได้แค่ตัวเดียวถูกไหม สองตัวก็คือเราต้องอัปเกรดสมุดพนักคู่มือพนักผจญภัยนะครับ คู่มือนักผจญภัยอ่ะ ให้ได้ rank นะครับ คู่มือผจญภัยให้ได้ rank E ก่อน rank E นะครับผม ตอนนี้ผม rank C แล้วนะครับผม เมื่อเราได้ rank E เริ่มต้นมามันจะเป็นเอ่อ rank F มะ rank F แล้วก็เป็น E D คือคือไล่ไปเรื่อย ตรงนี้เราก็ต้องทำ quest ในการเปลี่ยนฉายากันก่อนนะครับผม ซึ่งเมื่อเราได้ rank E แล้วนะครับผมเราไปที่เมืองพอนเดล่าแล้วเราไปเรียน skill นี้ครับ skill เดี๋ยวนะครับเปิดให้ดูก่อน skill ที่จะใช้เรียนนะครับ เป็น skill เจ้ารูปแมวเหมียวเนี่ยครับ อ่า Mercenary Pet นะครับผมจะ skill นี้จะไปเราไปเรียนได้เมื่อเป็น rank E นะครับ จะเสียเงินในการเล่าเรียนอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะสามแสนหกนะครับผมสามแสนหกก็เก็บตังค์กันไปด้วยนะ พอเรียนอันนี้ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะส่งแมวออกต่อสู้พร้อมกันได้สองตัวทันทีนะครับ ตรงนี้เราก็เลยสามารถจ้างสองตัวได้นะครับผม อ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งอย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เห็นว่าเจ้าตัวโป เจ้าโปของผมเนี่ย เจ้าแมวโปของผมเนี่ย เลือดมันช่างเหลือน้อยเหลือทนนะครับผม ซึ่งเลือดตรงนี้นะครับผมถ้าเราเล่นพีทนะครับผมเราเล่นพีทสามารถฮิวให้มันได้ เออ สามารถฮิวให้มันได้ ซึ่งฮิวผมเอ่อไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะว่ากดฮิวตรงๆที่ตัวแมวเนี่ยได้เลยไหมเพราะว่าเพราะว่าเอ่อยังไม่ได้ลองนะครับแต่ที่แน่ๆได้แน่ๆคือตั้ง safety wall นะครับผมตั้ง safety wall ที่เพื่อนร่วมทีมอยู่ในทีมแล้วจะฮิวให้ใช่ไหมสามารถตั้ง safety wall แล้วเอาแมวของเราเนี่ยให้เดินไปอยู่ในในใน safety wall เนี่ยพลังจะเพิ่มได้อ่าเราไม่ต้องเอ่อรอให้มันตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่แต่ถ้าไม่มีพี่ล่ะทำไงพี่อ่าผมอยากให้เล่นมันเต็มอ่ะอยากเพราะว่าเดี๋ยวพอไปลงด่านไปตีบอสแล้วไปตายตอนนั้นแล้วเราต้องมานั่งรอใช่ไหมง่ายๆครับเตะมันออกเลยเตะออกจากทีมนะครับผมพอเตะเนี่ยจะขึ้นจะบอกว่าเตะโปจากทีมไหมใช่ครับก็คือยืนยันนะครับพอเตะโปจากทีมเสร็จปุ๊บพี่ผมเสียตังค์ไปตั้งเจ็ดหมื่นอย่างนี้ผมก็เสียตังค์ฟรีสิไม่ใช่ครับกดบวกแล้วกดเชิญเพื่อนมาในหน้าของแมวนะครับผมเราสามารถเชิญชวนกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับผมซึ่งถ้าตัวไหนที่หมดอายุในการจ้างแล้วมันก็เราสามารถจะจ้างตรงนี้เลยก็ได้เหมือนกันอ่ะเราเชิญชวนเข้าเลยพอเชิญชวนเข้ามาเสร็จปุ๊บเรารอเวลาครับก็จะเหมือนตอนมันตายนั่นเองถ้ามันตายปุ๊บเราจะต้องรอเวลาสามนาทีนะครับมันถึงจะกลับมาแต่พอกลับมาปุ๊บเลือดก็จะเต็มเหมือนเดิมเท่านั้นเองง่ายๆนะครับผมในส่วนนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้โอเคครับก็ถ้าใครชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ใหม่แล้วกันเจอกันสวัสดี